อ่ะ เอาเอากุญแจ
โอ้
เอากุญแจมาเอากุญแจมา
กุญแจกุญแจมากุญแจมาโยนมาโยนมา
ถือของไงอะ
เปิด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 
หนึ่งสองไงน้อง
ฮัลโหลไม่เคยได้ยินไหมครับพี่
ได้ยินครับได้ยิน
เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องของตัวเองด้วย Amazing จัด
มา เฮ้ยมาแฮกมาแฮกมาแฮกมาหน่อยมาแฮกหน่อย มาแฮกหน่อยมาแฮกหน่อย
เอ้ยกูทุบไม่ได้
มาแฮกหน่อยมาแฮกหน่อย
เล่นยังไงวะพี่
มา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 
มีใครมีอะไรไหม
อ่าตอนนี้น้องไม่ยังไม่มีอะไรวะเรียกสิ่งที่เรียกว่าของเดี๋ยวน้องต้องหาไปแล้วตอนนี้น้องต้องหาเก็บของไปเรื่อยๆน้อง
อ๋อ มามาแฮกมาแฮกมาแฮก
น้องต้องเก็บของไปเรื่อยๆอะ
มาแฮกมาแฮก
โอเคพี่
อะไรบ้าง
ขวาขวาซ้ายซ้ายเอ้ย
อะไรบ้างอะไรบ้าง ขวาขวา
ขวาขวาซ้ายขวา
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย ตากู
ล่างขึ้น
แฟนชิ่งนี้ที่อ่ะ
เอาไหมเอาไหมพูดดังๆพูดใกล้ๆไมค์
ล่างซ้ายซ้าย
มึงพูดใกล้ๆไมค์เหี้ยเสียงมึงเบา
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มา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 
ขวาขวาขวา ซ้าย
อ่า
ล่าง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยต้นกล้าถูกขยะมาทำอะไรเนี่ยน้อง
น้องถุงขยะมาทำไม
มันเก็บยังไงอะ
เนี่ยน้องนี่น้องกดกดแท็บมาน้องกดแท็บมันจะเป็นช่องกระเป๋าด้านหลัง
เฮ้ยไอเนี่ยในเนี้ยมีเพชรเยอะเนี่ยมึงก็มาทุบหน่อยสักคนหนึ่งดิ
อ๋อ
เฮ้ยเก็บของโยเก็บของโย
เฮ้ยตรงเนี้ยก็มีเนี่ยมึงมาทุบให้ก่อนไอ้เหี้ย
หลังหนังสือหลังหนังสือมีของนะหลังหนังสือมีของนะ
เฮ้ยใครถ่ายรูปใครถ่ายรูป
เฮ้ยเสียงอะไร
ไปห้องไปห้องไฟไปห้องไฟ
ไปแล้วไปแล้วไปเจอกันไปเจอกัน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  เราต้องเก็บของที่มีราคาไม่เก็บของกระจอก
เก็บไงอะ
กด E คลิกคลิกซ้าย
กดกดคลิกซ้ายเก็บ
เฮ้ยสมุดนี่สี่สิบบาทเก็บมาทำไมเนี่ยกล้องศูนย์เนี่ยเก็บมาทำไม
เอา
กล้องมันศูนย์บาทมันเช็คมันเช็คได้มันเช็คได้ตรงด้านล่าง
ทำไม ทำไมกูได้ยินเสียงปีเบาอยู่คนเดียววะ คนอื่นเสียงปีเบาไหม
นั่นดิทำไมเสียงกูมันเบาวะ หาของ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 
เอ้าทำไมถ่ายรูปไม่ได้แล้ววะ
เอ้ยห้องห้อง ห้องไฟอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
งัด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 เดี๋ยวขึ้น
โอ้ยโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ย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 ใครแม่งปิดประตูหนีบกู
โอ้ย
ไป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 กดย่อดิกดย่อดิเออ
โทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจเพื่อนโทษเพื่อน ผลักทำไอ้เหี้ยอะไร
<laughs> เปิดนะเปิดหน่อยเปิดหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเอาเปิดดิ
ทำไมทำไมไม่ขึ้น
ว้า
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ตัวเหี้ยอะไร
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเหมือนบอกบอมเลยกูเอ้ยชิบหายแล้วกูโดนหมายตาแน่นอนเกมนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กูโดนหมายตาแน่นอน
เฮ้ยแฮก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 
ตัวอะไรอะพี่
แฮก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 
แฮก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  มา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 
มันมีตัวอะไรด้วยเหรอ
มามามาบอก
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขวา
ลง เอา เอาไหมเอาไหม
ขวาซ้ายขึ้นลง
เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้เหี้ยเสียงเข็มโคตรดัง
เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ ตู้เซฟตู้เซฟมาหลังหลังหลัง
มามามาเอาไอ้เหี้ยกดผิด มามามา
ขึ้นขึ้นซ้ายซ้ายซ้าย
เอาเอาเอาไปเอาไป
ขวาขวาล่างซ้ายซ้าย
เอาไปเอาไป
ขึ้นขวาลงลงขึ้น
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไป
บอกกูมาเฮ้ยล่างขึ้นลง
มึงก็บอกกู ล่างขึ้น
ลงขึ้นขึ้น
ลง
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น ไอ้เหี้ยมึงจะล่างขึ้นลงทำไมล่ะมึงไม่ลงขึ้นลงล่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมันบอกแค่นั้นน่ะ กล้าอยู่ไหนกล้า
นี่นี่พี่
อุ้ยไม่
ไหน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 
ไม่เอาไปทำอะไรวะ
คนไหนคนไหนกล้า ไหนไหนกล้านี่เหรอนี่
ฮะ
คน
กล้าปะ
คนไหน อ่านชื่ออ่านชื่อ
ใช่พี่
พูดเลยกล้า
ว้า เอ้ยเดี๋ยวบอมโดนบอมโดน ทำไมยังเป็นบอมอยู่วะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
น้องเป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วแล้วนอนได้ไงเนี่ย
น้องเป็นไรน้อง
ไอเฮียกล้าแม่งเสียงยืดแล้ว
ทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ปกติน้องปกติพี่โดนแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุก
เอา
เอาบอม
เอาแล้วเมื่อไหร่ลุกอ่ะ
บอมเป็นไร
เอาหลับคู่เลยเอา
เฮ้ย
มึงไม่ยิงผีไว้ไม่ยิง
มาปะ ไป ไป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 
กระตุกหัวนมหน่อยหัวนมอะไรวะเนี่ย
หาของหาของหาของ
เอ้ยพี่พีทอีกแล้วพี่พีทอีกแล้วเอ้ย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 กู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 ไปละ
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ
ใครไม่ปล้นของกูไปไว้อีเหี้ย
เฮ้ยทำไมมันนอนอย่างนั้นน่ะ ทำไมน้องนอนอยู่อะน้อง
อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้นอนนะพี่
เอากูเห็นน้องนอนอยู่
ใครไม่ปล้นของกูไอ้สัตว์สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลย
ของอะไรอ่ะ
รู้ว่าของกูหายหมดกระเป๋าอ่ะ
เอาเฮ้ย เราต้องไปหากุญแจปะ
ใช่ใช่เราต้องหากุญแจ
พี่มีตัวอะไรวิ่งมา
เฮ้ยต้นกล้าอย่าบังต้นกล้าอย่าบังทางพี่น้อง
อะไรน้องพูดว่าอะไรนะ
เอ้ยเฮ้ยเงา เงาเฮ้ยอย่าบังทางกูดิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเงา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 อยู่ตรงมึงเลยเพื่อน
เงาตัวอะไรอะพี่
เออ กูมองอยู่เนี่ย
นั่นน่ะ
กูเห็นอยู่เนี่ย
อะไร
ตาขาวจั๊วะเลย ไปแล้วกูไม่อยู่ด้วยแล้ว
อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตาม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  เงาตามไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด
ไปมาเพื่อนตรงนี้ตรงนี้นี่เปิดให้หน่อย
มุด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  ใจเย็นใจเย็นค่อยๆมุดเอามุดเข้าไปดิ น้องเออ
เอ้ยใครขโมยปืนกูไป
ไปเลยไปเลยไปเลย ฟิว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 
สักคนสักคน แฮกหน่อย ยังไม่ครบเป้าเลย
ไหนไหน ไหนไหนไหนอ๋อนี่ไง มามาบอกมาบอกมาบอกมา
บนบนซ้ายล่างขวา
โอเคเรียบร้อย ห้องนี้ปะไอ้นี่ห้องนี้ห้องนี้ ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้มีมีนี่เนี่ยไอ้แฉลงแฉลงแฉลง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มาเพื่อน
อึ๊บ
มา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 โดดมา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  โดดมาโดดมาโดดมา
ทำยังไงอะ
กด E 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 กด E
ยี่หัวบักวะ
ใครอะใครตามกูมา
เพื่อ
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ฟาร์มอยู่เพื่อน กูฟาร์มอยู่เพื่อนใจเย็นเพื่อน
เอาพี่
เยี่ยมมาสำรวจทางเล่นเฉยๆน้อง
ไปไหนลงมาดิ
เอ้าติดอะไรน้องลงมาเลย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบตาย
เจ้าของบ้านน้องไม่เป็นไร น้องลงไปเลย
ฮะ
ลงมาลงมาเลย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 
น้องลงไปเลย
สักคนสักคนหน่อย
มามามา บอกมาบอกมาบอกมา
ล่างบนล่างบนล่าง สลับสลับไปเรื่อยเออ
เหนื่อย
ก็เราเจอกุญแจไหมเจอกุญแจไหม
เจอเจอเจอ
ไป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 ห้องไปห้องไหนนะ
ห้องเดิมอ่ะ
แฟตรูมเหรอ
เอาไปไหนกันแล้วล่ะ
นี่หรอก
ห้องไหนนะ ห้องนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยแล้วไม่มีใครกดเปิดประตูตรงนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูกู
อะไรแวบๆ
ถ้าทุบช้าแล้วก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เห็นเดินมาฝั่งเนี้ย เฮ้ย อ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่มานี่มานี่
เฮ้ยเหี้ย
มุดปะมุดปะ
ใครอ่ะ
มานี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้ละได้ละ เฮ้ยใครอะไอ้น้องเหรอ
เปิดเปิดหน่อย
ใครวะน่ะใครนี่ใครนี่
เลยเลย
อ๋อไอ้วะไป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  ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
<coughs>
เฮ้ยหมูเด้งได้หมูเด้งมา
แต่ว่าตู้เซฟ
นี่ตู้เทพอยู่นี่ตู้เทพอยู่นี่ เฮ้ยแฮกแฮกหน่อยแฮกหน่อยแฮกหน่อย
เอ้ยเอาเหี้ยกูหยิบมาผิดเครื่อง
เฮ้ยแฮกหน่อย
กูหยิบมาผิดเครื่องไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
บนซ้ายล่าง
อะไรอะไรอะไร
บนซ้ายล่าง
บนซ้ายล่าง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา เก็บแล้วเรียบร้อย
แจไม่เก็บอ่ะ
กุญแจอะไรอ่ะ
นี่ไง
exit เหรอ
Exit
โอ้เออ
ปะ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  เราต้องไปเอามงกุฎก่อนเปล่า ปะ มามามา ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นน้อง
อุ้ยเหี้ยเงา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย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 
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ จ้า
เอ้ย เอ้ยห้องห้องนี้มันอยู่ยาวห้องนี้มันอยู่ยาว
เรียบร้อย
อ้าว ตัวเหี้ยเลยเนี่ย
เจ้าของบ้าน
เฮ้ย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 เรียบร้อยแล้วยุบน้องยุบน้องยุบน้อง
เอาเหี้ยกูบั๊กไปแล้ว
อ้า
แฮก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 เร็วแฮกแฮก อะไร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 
บนล่างล่างล่าง
บนล่างล่าง
ลอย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 
ล่างล่าง ขอขวา
โอเค
เพื่อนกูบั๊ก
บักอะไรอะ
กูถือกูถือแฉลงคู่
บักอะไรหรอบักอะไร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 
อยากรู้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กู กูมีไอ้ กูมีอันนี้ขึ้นหยุดจอตลอดเวลาเลยกูต้องหาตู้งัด แล้วมึงจะ ทำมือทำไม
อะไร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 
ไป
อ้าวเฮ้ย
เดินมาแล้วอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นจนได้เรื่องไอ้สัส
ใครตายอ่ะ มันมามันมาไอ้สัสมา
ไปเดี๋ยวไป เอาวาตายแล้วเพื่อน
ไอ้ไอ้ ไอ้ก้าก้า ไอ้น้อง ไอ้โหลมา ยึดมาเลย
อ้าว มันเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่น้องมันเปิดประตูไม่ได้
โอ้ยมันโดนไล่ไปดูแล้วไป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 
มามามาหนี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  ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่ฟาวมัน กระพริบขึ้นเรื่อยๆวะ
เฮ้ยเฮ้ยดอกเหี้ยอะไรไอ้สัสเอากูไม่
เอวาตายเอวาตาย
เอาเฮ้ย ใช่เหรอ
กูบอกแล้วไม่ตาย
มันอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยสุดมุมนี้เลยเหรอวะ
เข้ามาหรอก
ไปไงบ้างเพื่อนไหวเปล่า
ไหนอะตายอยู่ไหนอะ อุ้ย อย่าบังอย่าบัง
หุ้ย วิ่งวิ่งไป
ไข่แม่งบังทางไว้เฮีย
ตายอีกแล้วเพื่อนกู <laughs> ปะปะปะ
อุ้ย ไปหามันเพื่อนไปหามัน
เอามาอีกแล้วพี่
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอีกแล้วใครวะน่ะ
เอาเว้ย
โอ้ย อุ้ย โอ้ยพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วก็เฮียอะไรสัตว์
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
เฮียบอม ไปยันมึงไอสัตว์แก้วพวกกูมึง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มันมาพี่พี่พี่ โอ้
เอาให้รีบายขาไอ้เหี้ย ชุบกูสิบวิไอ้เหี้ยชุบกู
ชุบยังไง
กูจะตายเลย
เฮ้ยตุยบอมมันเด้ง ตุยบอมมันเด้ง
เป็นไรกันนะเพื่อน เป็นไรกันนะเพื่อน ไปเหอะไอ้เหี้ย หลอนอุ้ยเงาเงาเงาอะไรวะ
ไปดิไปดิไปดิ <laughs> ไอ้เหี้ย